อันไหน อันไหนคะคนสวยเฮ้ยวันนี้เจ้าหญิงมีอะไรติดบนหัวด้วยไหนดูจิ สิว้าย ม้าอะไร ม้าโพนี่ อุ
ไหนอ่ะ
้ย
ไหน
สวยไม่ต้องเกะสิคะสวยเจ้าหญิงเจ้าหญิงทำอะไรมาคะ เจ้าหญิงชื่ออะไรคะ จึกกึยจึกกึย
ไปหาอะไรอ่ะ
อืม
แล้วไปหาอะไรดี
อะไรอะคะ กอดพี่หมีเนี่ยนะกอดจุ๊บจุ๊บพี่หมียัง โอ้ย
น่า วิ่งหวีร้องไห้เลย
ทำไมไหนไม่เห็นมีน้ำตาเลยร้องไห้อย่างเงี้ยคะ
ว่าจะใช้น้ำส่วนกลางอย่างนี้ได้ยังไงคนอื่นเขาก็เดือดร้อนกันสิเอาอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมอย่างนี้อย่างนี้
ฮะ เออ
ครั้งไหนที่สามีไปจอดรถตรงที่ผู้ก่อเหตุ มักจอดเนี่ย
<laughs> มันหลุดใช่ไหมต้องมัดอย่างนี้
ทะเลาะกันตลอด ตะโกนท้าทายหาเรื่องตลอดจะปลูกย้ายรถออกมา
ร้องไห้แล้ว
เอาร้องไห้แล้ว
กลางถนนบ้าง ปะทะกันเรื่องรถเนี่ยมาตลอด
<laughs>
วันเกิดเหตุก็คิดว่า
เบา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 
คนก่อเหตุก็คือนายสมมาตรคน
เบาๆล่วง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 
คิดว่าเป็นรถของสามีเธอ
เรื่อง
คงตั้งใจขึ้นมาหาเรื่องสามีเธอแต่ไปเคาะผิดห้องเพราะ
เออ อืม
กระจายกระจาย
ถ้าฟังในคลิปเสียงดีๆเดี๋ยวทีมงานเตรียมคลิปเสียงตอนที่โวยวายนะ
จุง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 
ถ้าฟังในคลิปเสียงดีๆ จะเห็นว่า คุยเรื่องรถ
เอายืนดีๆ
เรื่องการใช้น้ำประปา
เออ
เรื่องการใช้น้ำประปาดังนั้นเนี่ยมันผิดห้องชัดเจน
ดีเลยดีเลย
โอ้ยืนเลยโอ้ยยืนพี่หมีเลยโอ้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 
อายุเต๋อก็
เอายืนกอดยืนเกาะ มาไหนหันมาแม่อ้า ไอ้เจ้าหญิงมาหาแม่เลย โอ้ พี่หมีพังมาแล้วน่ะพี่หมีตายแล้วน่ะพี่หมีไม่ไหวแล้วน่ะโดนทับมาแล้วอ่ะเบนหืม
ไหนเป็นอันนี้เหรอ
อืม
เดินไม่ได้แล้วดูชีวิต
พี่หมีแบน อ
เดินเดิน
ืม
เดินหน่อยช่วย
อืมอืม ยกไหวไหม
บางดิ
ว้า
ฉันวิ่งเร็วสุดๆนะ
ล่าสุดนะครับ ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.โชคชัยเปิดเผยความคืบหน้าว่าวันนี้มีการประชุมกันหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเชิญตัวสองสามีภรรยาเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ไปจอดทับรถ
ดูฉัน
อืมอืมอืม
ที่ของผู้ก่อเหตุ
อืม
รวมไปถึงเชิญป้าสาเชิญนายสมมาตรมาสอบปากคำอีกครั้งวันนี้ประชุมผลประชุมเนี่ยออกมาแล้วนะฮะเรากำลังรอลุ้นอย่างที่บอกจะมีการขอศาลอนุมัติหมายจับนายสมมาตรหรือนายแป๊ะเนี่ยนะฮะคนที่เป็นเคาะประตูส่วนจะเป็นข้อหาเจตนาฆ่า
เอ้ย